ผู้บริหารเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาจีนเนอะว่าจะมีบทบาทเข้ามามากขึ้นในโลกของอนาคตนะคะ ภาษาจีนมีบทบาทเข้ามาควบคู่กับภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กจะได้มีโอกาสเข้าได้เรียนมากกว่าหนึ่งภาษาก็คือได้เป็นสองภาษา
ค่ะ
ส่วนภาษาไทยเนี่ยเขาได้เรียนอยู่แล้วก็จะกลายเป็นสามภาษา
อืม อ๋อ
ในของ Hanqing Pathway นี้ค่ะ
เป็น trilingual เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ Hanqing Pathway เนี่ยจะเป็นในส่วนของการวางรากฐานที่มั่นคงในเรื่องของภาษานะคะ บวกกับวินัยในการเรียนที่เราวางไว้นะคะ
อืมค่ะอย่างงั้นเดี๋ยวให้คุณแอมพาไปเดินชมดีกว่านะคะว่า
ได้ค่ะ
facility ของฮันชิงมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ จริงๆ Pathway นี้ดีโซนดีไซน์มาให้นักเรียนไทยโดยเฉพาะนะคะ และนักเรียนต่างชาติที่ต้องการเรียนภาษาจีนด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกับ Hanqing Pathway นี้นะคะ จะได้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และมีส่วนหนึ่งที่จะเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กทุกคนที่เข้ามาเรียนโปรแกรมตัวนี้ค่ะ ภาษาจีนก็จะมีความแน่วแน่นรวมกับภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยผนวกรวมกัน
ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเพราะน้องๆเนี่ยก็กลายเป็นเด็ก
ค่ะ
trilingual ไปเลยก็ว่าได้นะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะโดยความที่ว่าอย่างที่แอมบอกตอนแรกว่าภาษาจีนเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ส่วนภาษาอังกฤษก็มีความสำคัญและเด็กทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ แล้วก็น้องๆก็จะได้เรียนพวกพู่กันจีนเครื่องดนตรีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่คือข้อดีของตัว Hanqing Pathway ตรงที่ว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยจะได้รับวัฒนธรรมจีนเข้าไปด้วยนะคะทางผู้บริหารหรือทางคุณครูใหญ่มิสลูน่าชาวเนี่ยเขาก็ได้มีความเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ว่าวัฒนธรรมจีนเนี่ยมีความสำคัญใน part ของ
ค่ะ ค่ะ
Pathway นี้ด้วยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องวัฒนธรรมจีน
ค่ะ
ในเรื่องของการ celebrations ของ culture ของจีนด้วยนะคะ
อืม
หรือว่าอย่างที่เมื่อกี้มิสลูน่าชาวแกบอกว่าอาจจะมีวัน Grandparents Day ก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องของมารยาทในการเข้าหาผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
ในการอยู่ในร่วมในสังคมในแบบวัฒนธรรมจีน
วัฒนธรรมครอบครัวของจีนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และในแต่ละวันนะคะนักเรียนเนี่ยเรียน Mandarin ห้าสิบแล้วก็ English ห้าสิบไม่ทราบแบ่งคลาสยังไงคะ
ในแต่ละวันเนี่ยเด็กนักเรียนของ Hanqing Bilingual Pathway เนี่ยนะคะจะได้เรียนภาษาจีนครึ่งวันและภาษาอังกฤษครึ่งวัน ทีนี้ในหนึ่งวันเนี่ยบริบทที่เขาจะได้จะเป็นสองภาษาเลยในอาจจะเป็นในเรื่อง
ค่ะ
topic เดียวกัน หรือหนังสือที่เขาอ่านเล่มเดียวกันนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นที่เขาอาจจะมาเรียนอาจจะเริ่มเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จบที่ภาษาจีนค่ะทีนี้ในหนึ่งวันเนี่ยแน่นอนค่ะได้สองภาษา
แล้ว Play Based กับ Project Based ยังอยู่ใน Curriculum ไหมคะ
แน่นอนค่ะตัว Project Based หรือ Play Based Learning ที่เรามีจะเป็นการเล่นผ่านการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเด็กนักเรียนจะได้ซึมซับโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน เขาจะซึมซับโดยที่ไม่รู้ตัว แต่จะเป็นสิ่งที่เขาจะได้รับในแต่ละวัน
และ Hanqing Bilingual Pathway เริ่ม Academic Year อะไรคะ
เราจะเริ่มที่สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ และเราจะเริ่มที่อายุ สาม ขวบ และอายุ สี่ ขวบก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เปิดรับสมัครแล้วในช่วงนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เริ่มมีเด็กนักเรียนและผู้ปกครองให้ความสนใจค่อนข้างมากแล้วด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Hanqing Bilingual Pathway นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ทีม Admission นะคะ มาพบคุณแอมได้นะคะ ที่ Shrewsbury International School Bangkok City Campus ค่ะ